สวัสดีค่ะ พบกับ Ngamcheewa Channel แล้ววันนี้ลี่จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนู สูตรชงขวดพร้อมดื่มทั้งชานมไต้หวัน และนมตราหมีทั้งแบบมีลวดลาย brown sugar และแบบแยกชั้นชัดเจน พร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มทำในส่วนของชานมไต้หวันก่อนนะคะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม หรือประมาณ หก ช้อนโต๊ะ หรือช้อนแกงแบบพูนๆค่ะสำหรับครีมเทียมลี่จะใช้อยู่ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ หรือว่าประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะพูนๆ หรือช้อนแกงช้อนกินข้าวหางสั้นค่ะ และส่วนของชาไต้หวันวันนี้เราจะใช้ชา Assam ตรามือนะคะ เนื่องจากคิดว่าเพื่อนๆน่าจะหากันได้ง่ายค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือช้อนแกงอยู่ที่ประมาณ สิบ กรัม สูตรนี้เราใช้ ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็ตักไปที่ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะได้ ยี่สิบ กรัมพอดีเป๊ะเลย ส่วนน้ำร้อนนะคะ เราจะใส่ไปที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เทน้ำร้อนที่เดือดจัดราดลงไปให้ทั่วๆใบชาเลยค่ะ สำหรับใบชาดำเราไม่จำเป็นต้องชักชาสลับไปมาเหมือนกับชาแดงนะคะ เราจะใช้วิธีการปิดฝาแล้วก็อบชาเอาไว้ที่ สิบสอง นาทีค่ะ ถ้าอยากได้เข้มกว่านี้สามารถอบชานานกว่านี้ได้แต่สูตรนี้เป็นแบบพร้อมดื่มค่ะ ลี่ก็เลยไม่ทำเข้มมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะฝาด ระหว่างที่รอชาเพื่อนๆก็เตรียมเหยือกหรือภาชนะสะอาดนะคะ แล้วก็ถุงกรองที่ผ่านการลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เตรียมเอาไว้เลยรวมถึงที่คีบอาหารเอาไว้สำหรับบีบสกัดน้ำชาด้วยค่ะ และเมื่อครบเวลา สิบ นาทีเราก็เปิดฝาออกค่ะ ชาก็จะพองตัวกลิ่นหอมมากๆเลยจ้า เทน้ำชาของเราผ่านถุงกรองชานะคะ เอาเฉพาะส่วนน้ำชาเนี่ยบีบสกัดให้ได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราจะไม่บีบมากหรือแรงไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวรสชาติมันจะเข้มจนเกินไป เพราะสูตรนี้ไม่มีน้ำแข็งผสมเลยค่ะ พอได้น้ำชา หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เราก็พอเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เหลือ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ครีมเทียม แปดสิบ กรัม สูตรนี้ลี่จะเน้นต้นทุนน้อยนะคะ จะไม่ใส่นมเป็นส่วนผสมเลย เนื่องจากถ้าเราใส่นมข้นหวานหรือนมข้นจืดลงไปเพิ่มเนี่ย เราจะต้องเพิ่มปริมาณชานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชาเรามันจะไม่เข้ม เน้นแบบลดต้นทุนแล้วก็ให้ได้รสชาติชาชัดๆค่ะ ก็เลยทำสูตรนี้ออกมา เสร็จแล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะ หลังแช่เย็นเนี่ยสีของชาจะเปลี่ยนไปนิดนึงเป็นเรื่องปกตินะคะ ปริมาณน้ำชาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร รวมส่วนผสมทั้งหมดแล้ว ปิดฝาให้เรียบร้อยจากนั้นก็นำไปแช่เย็นก่อนค่ะ การแช่เย็นจะช่วยให้ชาไต้หวันรสชาติเข้มข้นขึ้นกว่าชงเสร็จใหม่ๆนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนน้ำชาของเราเย็นเฉียบไอ้น้ำเกาะเลยค่ะ สังเกตสีของน้ำชานะคะ จะเปลี่ยนไปนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติค่ะ บางยี่ห้อแช่เย็นแล้วจะเข้มขึ้น บางยี่ห้อแช่เย็นแล้วจะอ่อนลง อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อชาไต้หวันที่เราใช้ด้วย ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกครั้งนะคะ เพราะว่าการแช่เย็นไว้หนึ่งคืนมันจะทำให้ชาตกตะกอนค่ะ คนให้เข้ากันดีก่อน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดฝามาเตรียมบรรจุใส่ขวดเลยค่ะ ไข่มุกที่เราจะใช้วันนี้จะเป็นบุกไข่มุกของเฉากี้เฉากี้นะคะ ราคา ห้าสิบห้า บาท ปริมาณเนื้อเยอะแล้วก็น้ำน้อยมีอยู่นิดเดียวเองค่ะลี่รู้สึกว่าคุ้มดีแล้วก็ยี่ห้อนี้ไม่เปรี้ยวด้วยนะคะ มีความหวานนิดๆขณะกำลังเคี้ยวตัวบุกค่ะ แต่ว่ารสชาติหวานไม่ตีเครื่องดื่มไม่หวานแหลมนะคะ สามารถชงน้ำสูตรปกติได้เลยแล้วก็เติมบุกไข่มุกลงไป เปิดออกมาก็จะเป็นบุกไข่มุกสีดำเงาเป็นประกายมีน้ำน้อยเดียวนะคะ ดีต่อใจแม่ค้ามากๆเลยลี่ไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไข่มุกแป้งนะคะ เวลาที่แช่น้ำนานๆเนี่ยแป้งมันจะแข็งตัวค่ะ แล้วมันจะเคี้ยวไม่ออกนะคะ ถ้าชงเครื่องดื่มแบบแก้วปกติก็สามารถตักใส่ได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องล้างน้ำ แต่ถ้าเกิดเอามาชงขวดเนี่ยลี่จะกรองน้ำเชื่อมออกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติแต่ละขวดเนี่ยมันเท่ากัน เนื่องจากว่าสูตรชงขวดเราไม่มีน้ำแข็งผสมเลย บรรจุภัณฑ์วันนี้ก็จะดูไฮโซนิดนึงนะคะ ไปได้ขวดกระเบื้องมาใหม่ค่ะ แต่เพื่อนๆจะใช้แบบที่มีอยู่ก็ได้ เพื่อนๆสามารถแบ่งใส่ขวดเล็กได้นะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน เพราะเวลาเทจากขวดใหญ่เนี่ยมันจะหล่นไปแบบเป็นทั้งก้อนเลย เพราะว่าเราแช่เย็นไว้ ใช้ไซรัป brown sugar ที่ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นลี่ก็จะตักบุกที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือช้อนแกงไม่ต้องชั่งก็ได้นะคะ อันนี้ลี่ชั่งเพื่อเอาไปคิดต้นทุนเฉยๆค่ะ ตกต้นทุนต่อแก้วประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ บาท จากนั้นนมตราหมีที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกระป๋องเหลืองนะคะ มีความมันที่สุด แกะฉลากออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เทนมตราหมีเตรียมเอาไว้แบบเยอะๆได้เลยค่ะ เราจะทำกี่ขวดเราก็เทไว้ตามปริมาณนั้นได้เลย นมตราหมีลี่จะไม่ผสมความหวานเลยนะคะ จะใช้ความหวานจาก brown sugar อย่างเดียวล้วนๆ เท brown sugar ลงไปผสมกับบุกได้เลยค่ะ มันจะหนืดนิดนึงนะ เนื่องจากลี่เอาขวดไปแช่เย็นเพราะต้องการให้มันเห็นลวดลายแบบชัดๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กลิ้งขวดหรือว่าใครจะปิดฝาก่อนก็ได้นะ ถ้ากลัวไข่มุกมันตก เตรียมนมตราหมีเราจะใช้ปริมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ไม่ใส่ให้มันเต็มขวดนะ เราต้องเหลือพื้นที่ให้ลูกค้าเขย่าขวดด้วยค่ะ เสร็จแล้วขวดหนึ่งพร้อมขายง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่ลี่เลือกใช้นมตราหมีเนื่องจากว่ามันจะได้มีจุดขายค่ะ ถ้าเราใช้นมสดธรรมดามันก็ดูจะแบบธรรมดาเกินไปเนาะทำให้ดูอีกขวดหนึ่งนะคะ ก็เทไซรัป brown sugar ลงไป สิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นก็เตรียมนมหมีค่ะ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบห้า มิลลิลิตร ใส่บุกลงไปเลยจ้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะแบบพูนๆนะคะ หรือใครอยากใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ เท brown sugar ลงไปผสมกับบุกสำหรับขวดนี้ลี่จะไม่ทำลวดลายนะคะ ลี่จะให้มันแยกชั้นแบบชัดเจนนะ ดังนั้นต้องระวังอย่าให้เลอะขอบขวดนะคะโดยการใช้ช้อนมาตัด brown sugar ออกแบบนี้ค่ะ มันจะไม่เลอะข้างขวด เสร็จแล้วทีนี้เราก็เทนมหมีลงไปตรงกลาง อันนี้ต้องค่อยๆเทนะ เพราะเราอยากให้มันแยกชั้นไง อย่าไปรุนแรงมากนะคะ เทแบบเบามือมันก็จะแยกชั้นให้อย่างที่เห็นค่ะ ต่อกันที่ชานมไข่มุกใส่ปริมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร อันนี้เราจะใช้เยอะกว่านมหมีนะ เนื่องจากว่ามันเป็นสูตรหวานปกติอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ brown sugar ก็ได้ ตักบุกไข่มุกเฉากี้เฉากี้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ชานมไต้หวัน สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยจ้า สูตรนี้ง่ายมาก ง่ายกว่านมหมีอีก แล้วก็ปิดฝาเอาไปขายได้แล้วจ้า สูตรนี้ต้นทุนจะน้อยกว่านมหมีอีกนะคะ ส่วนแก้วนี้ลี่จะทำสำหรับใครอยากใส่ brown ใส่แค่ ห้า มิลลิลิตร พอนะทุกคน อย่าใส่เยอะไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะขอบขวดนะคะ เพราะอันนี้เราจะทำลายข้างขวดอยู่แล้วค่ะ มาตักบุกไข่มุกเฉากี้เฉากี้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นลี่ก็จะใช้ปลายช้อนคนบุกให้เข้ากับ brown sugar ก่อน เนื่องจากว่าเราใส่ brown sugar น้อยนะคะ ถ้ากลิ้งตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดไข่มุกแล้วมันก็จะไม่ค่อยเลอะขวดค่ะ ลายมันจะไม่ค่อยออกนะจ๊ะ เทชานมไต้หวันที่ปริมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เท่าเดิมค่ะ หรือใครอยากประหยัดเท สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะ ลดลงไปนิดนึง ปิดฝาเสร็จเรียบร้อย complete เอาไปขายได้แล้วนะจ๊ะ สำหรับชานมไต้หวันสูตรนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ถ้าเราใส่ขวดไซส์นี้เนี่ยจะได้ประมาณ ห้า ขวดนะคะ เหลือเศษอยู่นิดหน่อยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ขวดไซส์อื่นก็สามารถเอาไปปรับปริมาณอัตราส่วนได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดปรับไม่ถูกเนี่ยทักมาถามในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะและนี่ค่ะคือผลงานในวันนี้นมหมี brown sugar แล้วก็ชาไต้หวัน น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ใส่ขวดพร้อมดื่ม ก่อนกินเราก็ต้องเขย่าก่อนนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะถึงไม่ให้ใส่นมเต็มขวด ไม่งั้นมันจะเขย่าไม่ออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้หลอดไข่มุกก็ได้ค่ะ คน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 ให้ละลายอีกทีหนึ่งนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เอกลักษณ์ความนมหมียังอยู่ แล้วก็ได้รส brown sugar แบบนิดๆ คือหวานไม่แสบคอนะคะ สูตรนี้ใช้หวานเบาๆค่ะ ลองกินชานมไต้หวันดูสิ สูตรนี้เนี่ยคืออร่อยมากเลยตั้งแต่ตอนเชฟแล้วนะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยกว่านี้สามารถปรับได้ที่ตัวน้ำตาลทรายตัวเดียวเลยจ้า ใส่บุกไข่มุกแล้วแบบมันมีอะไรเคี้ยวคือแบบรู้สึกอร่อยอะกำลังดีสนุกดี ถ้าเกิดเรากินแต่น้ำเปล่าๆมันก็อาจจะดูแบบน่าเบื่อไปนิดนึงเนาะก็ใส่บุกไปสักช้อนหนึ่งต้นทุน หนึ่งจุดห้าสี่ บาท แต่สามารถอัพราคาได้ถึง ห้า บาทเลยนะคะบุกไข่มุกเฉากี้เฉากี้สามารถหาซื้อได้ที่เพจ เอ เอส พี Interfood เดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย